คำเตือน รายการนี้อาจมีคำพูดที่ไม่เหมาะสม โปรดใช้จักรยานในการปั่น
I remember black skies, the lightning all around me. I remembered each flash as time began to blur, like a startling sign that fate had finally found me. And your voice was all I heard, that I get what I deserve. So give me reason to prove me wrong, to wash this memory clean. Let the thoughts cross the distance in your eyes. Give me reason to fill this hole, connect the space between. Let it be enough to reach the truth that lies across this new.
สวัสดีทุกท่านด้วยครับที่ได้รับสู่รายการ พี จี เอส เพลงเกมโชว์ครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับเกม อ่านถูก Cursed Villager อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ก็ขออภัยด้วยครับ เกมนี้คนไทยสร้างใช่หรือเปล่าไม่รู้ครับ แต่ที่รู้คือเกมนี้มันใช้สมองครับ วันนี้จะมาฝึกความคิดกันใน ลับๆในดงผี โอเคครับ มีให้เลือกอยู่หกโหมดครับ นี่ easy normal hard way way hard nightmare กับ no hope no hope ไม่มีความหวัง โอเค จะเล่นให้แค่ easy อะกับ normal ก็ลองเล่น no hope แล้วแม่งโคตรยากเลย ต้องคนที่ฉลาดเท่านั้นเล่นได้ครับ เราว่ามันต้นๆครับแต่โอเค นี่ครับอ๋อคนไทยสร้างครับ ตรงนี้ครับจะมี player X สามกับผีสามครับนั่นก็คือ นี่ครับ มันจะให้เรา ไอ้เชี่ยเกรียนว่ะ <laughs> โอเคครับ เราจะจับแบ่งแยกครับ ไอ้ลูกตานี่คือหมอผีครับ โอเค เราจะจับแบ่งแยกไว้ โอเค แบ่งแยก แบ่งแยก เฮ้ย เฮ้ย ออกกัน ออกกัน ผิดแล้ว โอเค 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 โอเคครับ <laughs> ไอ้เหี้ย หลังจากนั้นนะครับเมื่อเราให้แยกย้ายบ้านเสร็จแล้วครับ กดทไวไลท์ มันก็จะมืด อันนี้ครับหมอผีทำการไล่มนต์เพื่อตอบตรวจสอบบ้านที่หนึ่งหลังครับ เอ่อจำจี้มะเขือเปาะแปะกะเทาะหน้าแว่นเออบ้านหลังนี้อ่า โอเค บ้านนี้มีผีเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับ เรากด ready อ่า มีคนตาย โอเคจะดูกันครับหมายเลขเจ็ดกับสิบเอ็ด เจ็ดกับสิบเอ็ดเจ็ดกับ จำจี้มะเขือเปาะแปะกะเทาะหน้าแว่นพายเรือเรือท่าไหนพายเรือท่านะพายเออช่วยท่องไม่เป็นเลยกู โอเคครับโบยสองหกคนเนี้ยมีคนใดคนหนึ่งเป็นผีนะครับ เราจะต้องเออเอา สิบเอ็ด เย่ ถูกนี่มันจะได้เต้นนะครับเย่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  ต้องใช้ดวงความรู้เท่านั้นนะครับโอเคบ้านนี้ไม่มีโอเคหมอผีเข้า โอเคครับมันจะมีวิธีเล่นง่ายๆอยู่หนึ่งแบบครับอันนี้วิธีนี้ผมคิดเองนั่นคือไอเนี่ย มันไม่อยู่กับผี มันอาจจะติดเชื้อแล้วก็ได้ครับ มันมีติดเชื้อเลยนะ เออต้องเอาแยกครับแล้วก็เอาคนอื่นไปเข้าบ้านเหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวเข้าก่อน เฮ้ย โอเคโอเคเข้า เราจะจับดู ไอ้สัตว์ลืมแล้ว โอเคครับเราจะจับดู บ้านหลังนี้กันนะครับว่าจะมีผีหรือไม่กด โอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์มีผี นั่นไง เออชิบหายแล้วโอ้ยสัตว์เลยหมอผีตาย โอ้โห what the fuck บาไหลแล้วบาไหลแล้ว ศูนย์เจ็ดสิบสองกับศูนย์สามครับ เออไอเนี่ยเป็น อ้าว เฟลเลยกู no ไอเฮียนี่ผีแน่ โอเค อ่า เฟลเลยครับ ผม อ่านไง Will you will I you number สิบสอง Are you are you will I you ว้าวใช่ด้วย อ่าฮะ โอเคไอเสียมตาไหลไอสัตว์ไม่เศร้าหมอผีตาย โอเคอ่า บายบายอ่ะ ไป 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 นะ โอ้บ้านละหลังละสองเลยว่ะ โอเคอย่างนี้ดูง่ายขึ้นเยอะ อ่า จ้า ไอเน่ไอเน่เลขแปด ว้าวมึงเป็นมดมึงก็ตายแล้ว โอ้โห นี่ครับ easy mode ครับสำหรับใครที่เออ อยากเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เออสำหรับใครที่ชอบ ชอบมากก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ